สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสัตว์ในตำนานของไทยเรานี่แหละครับ ที่แบบรูปน่าสนใจมาก ชื่อว่าคชสีห์เรามีข้อมูลเป็นบทความนะครับ ชื่อคชสีห์สิงห์ช้างแห่งพงไพรหิมพานต์ซึ่งเอ่อเราจะมาสำรวจกันว่าสัตว์ชนิดนี้มีลักษณะยังไง มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็มีบทบาทยังไงในวัฒนธรรมไทย เริ่มกันที่รูปลักษณ์เลย อันนี้สะดุดตามาก คือการผสมกันระหว่างสัตว์ใหญ่สองชนิดเลยนะครับ ลำตัวเป็นสิงห์หรือราชสีห์แต่ว่าหัวเป็นช้าง โหแค่นึกภาพตามก็รู้สึกถึงความไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะผสมนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเน้นเลยนะคะว่าไม่ใช่แค่หน้าตาภายนอก แต่มันคือการรวมพลังกันจริง ๆ คือเอาความดุ ความน่าเกรงขามแบบสิงโตนะคะ มาบวกกับเอ่อพละกำลัง ความแข็งแกร่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ สติปัญญา ความสุขุมแบบช้าง ว่ากันว่านะคะ พลังของคชสีห์เนี่ยมหาศาลมาก เทียบเท่าพลังราชสีห์กับช้างรวมกันเลยทีเดียวค่ะ
โห การรวมพลังที่ดูเหมือนจะ เอ่อขัดกันนิดๆนะครับ ดุร้ายกับสุขุมเนี่ย มันสื่อถึงอะไรในเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกไปกว่านั้นไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจที่สมบูรณ์แบบในอุดมคตินะคะ คือไม่ได้มีแค่พลังทำลายล้าง หรือความก้าวร้าวแบบสิงห์อย่างเดียว แต่เป็นอำนาจที่ถูกควบคุมด้วยสติปัญญา ความรอบคอบ ความหนักแน่นมั่นคงแบบช้าง เป็นอำนาจที่น่าเกรงขามนะคะ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความสุขุมรู้คิด ซึ่งก็น่าสนใจมากว่าแนวคิดเรื่องอำนาจแบบนี้ถูกเอาไปใช้อย่างไรบ้างในประวัติศาสตร์
น่าสนใจครับ และในทางปฏิบัติล่ะครับ แนวคิดเรื่องอำนาจที่ทั้งทรงพลังและก็สุขุมแบบโคชสีเนี่ย มันถูกนำไปใช้หรือสะท้อนออกมาในรูปแบบไหนบ้างครับ
ในอดีตนะคะ ตามข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยพบว่ามีการนำรูปคชสีห์มาใช้เป็นตราประจำตำแหน่งค่ะ เป็นของขุนนางระดับสูงในราชสำนักเลย อย่างตำแหน่งเสนาบดี ซึ่งก็เทียบได้กับรัฐมนตรีสมัยนี้นะคะ ดูแลกรมสำคัญสำคัญอย่างมหาดไทยหรือกลาโหม การที่ใช้ตราคชสีห์สำหรับตำแหน่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็พอจะตีความได้ว่าเป็นการสะท้อนคุณสมบัติที่คนดำรงตำแหน่งพึงมี คือต้องมีทั้งอำนาจความเด็ดขาดในการปกครอง และก็ต้องมีสติปัญญาความรอบคอบในการบริหารด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ลอยๆ แต่เชื่อมโยงกับคุณสมบัติที่คาดหวังของผู้มีอำนาจสมัยนั้นเลย แล้วจากอดีตมาถึงปัจจุบันล่ะครับ สัญลักษณ์คชสีห์นี่ เอ่อ ยังสำคัญอยู่ไหมหรือว่าเลือนหายไปแล้ว
ตรงนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะ เพราะไม่เพียงไม่เลือนหายนะคะ แต่ยังคงความสำคัญมากๆ มาจนถึงปัจจุบันเลย ทุกวันนี้ตราคชสีห์เนี่ยเป็นเครื่องหมายราชการของกระทรวงกลาโหมของไทยเราอย่างเป็นทางการเลยค่ะ การเชื่อมโยงกับสถาบันหลักที่ดูแลความมั่นคงของประเทศเนี่ยชัดเจนมาก แสดงให้เห็นการสืบทอดแนวคิดเรื่องอำนาจ ที่ใช้เพื่อการปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง จากอดีตมาสู่ปัจจุบันเลยนะคะ
การที่สัญลักษณ์นี้ถูกเลือกใช้กับหน่วยงานด้านความมั่นคงโดยตรงเลยนะครับ มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ นอกจากเรื่องพลังอำนาจโดยรวม
อืม อาจจะมองได้ว่าเป็นการเน้นย้ำถึงอำนาจที่ใช้เพื่อการปกป้อง ไม่ใช่การรุกรานนะคะ คือมีทั้งความน่าเกรงขาม ความแข็งแกร่งแบบสิงห์ที่ทำให้ศัตรูต้องยำเกรง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความหนักแน่น มั่นคงสุขุมเยือกเย็นเหมือนช้าง เป็นพลังอำนาจที่ใช้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย เสถียรภาพของประเทศเป็นหลักนะคะ อ๋อ แล้วก็นอกจากนี้นะคะคชสีห์ยังถูกจัดเป็นหนึ่งในสัตว์หิมพานต์ด้วยค่ะ ตามความเชื่อตำนานของไทยเรา
สัตว์หิมพานต์ พอจะขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่าคืออะไร แล้วคชสีห์ไปเกี่ยวข้องกันยังไง
ได้ค่ะ ป่าหิมพานต์ก็คือป่าในตำนานตามคติไตรภูมิของไทยเรานะคะ ว่ากันว่าอยู่แถวแถวเชิงเขาพระสุเมรุ เป็นดินแดนที่แบบเต็มไปด้วยพืชแปลกๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัตว์ที่รูปร่างพิสดารมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆ นานา ซึ่งคชสีห์ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ในแหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ ยังมีการเปรียบเทียบคชสีห์กับราชสีห์ซึ่งก็คือสิงโตทั่วไปในป่าหิมพานต์แล้วก็ยังพูดถึงสัตว์ผสมอีกชนิดที่น่าสนใจ คือทักทอ ตามตำราเขาว่ามีลักษณะผสมระหว่างวัวหรือควายกับสิงห์ก็เป็นอีกตัวอย่างของการผสมพลันสัตว์ต่างๆ ในจินตนาการคนโบราณ แสดงให้เห็นความพยายามอธิบายหรือสร้างสัญลักษณ์แทนอำนาจในรูปแบบต่างๆนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าคชสีห์ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของ เออจักรวาลวิทยาโลกทัศน์ที่ใหญ่กว่านั้น ถ้าอย่างนั้น พอจะสรุปภาพรวมของคชสีห์ที่เราได้จากการสำรวจข้อมูลครั้งนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โดยสรุปนะคะ คชสีห์ก็คือสัตว์ในเทพนิยายไทยที่มีเอกลักษณ์เด่นมาก จากการผสมผสานระหว่างสิงห์กับช้าง เป็นตัวแทนของพลังอำนาจที่สมบูรณ์ คือมีทั้งความแข็งแรง ความน่าเกรงขาม ควบคู่ไปกับสติปัญญา ความสุขุมรอบคอบ มีบทบาทสำคัญในฐานะสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะ โดยเฉพาะการเป็นตราประจำตำแหน่งเสนาบดี และก็ยังคงสืบทอดความสำคัญมาจนปัจจุบัน ในฐานะตราสัญลักษณ์ของกระทรวงกลาโหม ซึ่งก็สะท้อนแนวคิดเรื่องอำนาจเพื่อการปกป้องคุ้มครองในวัฒนธรรมไทยเราค่ะ
เป็นการเดินทางผ่านเรื่องราวคชสีห์ที่น่าสนใจมากเลยครับ จากสัตว์ในตำนานสู่สัญลักษณ์ที่ยังคงความหมายอยู่ในโลกปัจจุบัน
ใช่ค่ะ และอาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย การที่คอชสี ซึ่งเป็นการหลอมรวมพลังของสิงห์ที่อาจจะดูดุดัน เข้ากับความสุขุมหนักแน่นของช้าง ถูกเลือกให้เป็นสัญลักษณ์สำคัญ โดยเฉพาะกับหน่วยงานที่เกี่ยวกับความมั่นคง การใช้อำนาจโดยตรงอย่างกระทรวงกลาโหมเนี่ย มันอาจจะสะท้อนมุมมอง ค่านิยม หรือความปรารถนาลึกๆเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจ และการปกป้องในอุดมคติของสังคมไทยที่น่าลองนำไปขบคิดต่อนะคะว่า เราให้ความหมายกับสิ่งเหล่านี้ยังไง